ทุกคนรู้จักผ้าไหมประจำอำเภอขวาวสินนรินทร์ไหมคะ
รู้จักสิคะ นี่ไง
นอกเหนือจากลายนี้เนี่ยยังมีอีกหลายลายที่อยู่ในอำเภอขวาวของเรา เช่น ลายแหวนเพชรที่เป็นลายเฉพาะอยู่ในอำเภอขวาวสินนรินทร์เท่านั้น
เป็นแบบไหนอะ
ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ
ประวัติความเป็นมาของการทอผ้าไหมนะคะ เดิมทีในชุมชนขวาวสินนรินทร์เป็นแหล่งเกษตร แต่ได้มีชาวไทยเชื้อสายกัมพูชาเข้ามาตั้งถิ่นฐานในปีพศ 2440 ค่ะ และได้มีการนำภูมิปัญญาการทอผ้าไหมเข้ามาด้วย หลังจากนั้นต่อมาในปีพศ 2518 ได้มีการจัดจำหน่ายออกจากนอกครัวเรือนค่ะ
และนี่นะคะคือที่จัดแสดงนิทรรศการวิถีชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ไทย เชื้อสายเขมรนั่นเองค่ะ หากทุกท่านอยากรู้อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับผ้าไหม ไปติดตามกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือกี่ทอผ้าหรือภาษาเขมรเรียกว่าเกยค่ะ
อำเภอขวาวนะคะ มีผ้าไหมหลายลวดลายมากเลยค่ะ เด่นๆ อย่างเช่น โพลอันลุนซีม แหวนเพชรค่ะ
และยังมีหมีขอแล้วก็อัมปรมด้วยนะคะ
และยังมีลายสาคูและลายลูกแก้วอีกด้วยค่ะ
และทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นลวดลายที่ชาวบ้านในชุมชนขวาวสินนรินทร์เป็นผู้คิดค้นค่ะ
นอกเหนือจากการสร้างรายได้ ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะ
คุณยายคะ อันนี้ชื่อลายว่าอะไรคะ
ลายพระเวสสันดรกันที่หนึ่งค่ะ
ลายพระเวสสันดรกันที่หนึ่งเป็นแบบนี้เอง
เริ่มกันที่สองกำลังเริ่ม
ลายนี้ใช้เวลานานไหมคะ
เวลามัดนานค่ะ เวลาทอไม่นาน คือการออกแบบคือมัดให้มันลงตัวมันลำบากนิดหนึ่งคือเราไม่ได้มีกราฟมีอะไรทำเราเอาจากฝีมือเราล้วนๆที่ไม่มีวาดมีอะไรเลย
เห็นไหมคะว่าสร้างรายได้ได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ จากความสามารถของคุณยาย
ซึ่งชาวบ้านนะคะได้มีการทอผ้าไหมนะคะ เพื่อมาจัดจำหน่ายในศูนย์แหล่งเรียนรู้ของชุมชน หรือว่าโอท็อปเพื่อเป็นรายได้ให้แก่ตนเองและครัวเรือนค่ะแถมยังมีการถ่ายทอดวิธีการทำผ้าไหมให้แก่คนรุ่นหลังเพื่อเป็นการสืบสานภูมิปัญญาอีกด้วยค่ะ
ผ้าไหมไทยสร้างรายได้ยั่งยืนด้วยภูมิปัญญา
เห็นไหมคะว่าผ้าไหมของเราสามารถนำมาต่อยอดเป็นทักษะอาชีพได้สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ บ๊ายบาย